ประเด็นเรื่องของการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่เมื่อวานนี้นะคะ มีอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือที่ทางรัฐบาลบอกว่าจากเดิมจะให้ 3 เดือน เดือนละ 5,000 ก็ 15,000 ขยายเป็น 6 เดือนเท่ากับได้ 30,000 หลายคนตาลุกวาวเลยมันจริงไหมเรื่องนี้คุณอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ชี้แจงนะคะ รวมไปถึงในประเด็นที่ 5,000 บาทเนี่ยเวลาเข้าไปเช็คสถานะแล้วปรากฏว่าคนงงว่าแบบนี้แปลว่าอะไรนะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านแบบนี้แปลว่าได้เงินนะเมื่อครู่นี้ค่ะหรือถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแปลว่าท่านรอก่อนอย่าพึ่ง หรืออีกแบบหนึ่งถ้าไม่ผ่านเนี่ยท่านได้ SMS แจ้งเลยแต่ปัญหามันก็เกิดอยู่ตรงที่ว่าบางท่านได้รับการแจ้งผ่าน SMS แต่เงินมันไปเข้าบัญชีคนอื่น นี่มันก็ยังเป็นประเด็นปัญหากันอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาประเด็นแรกก่อนเรื่องของ3เดือนแล้วขยายไปเป็น6เดือนสรุปแล้วเนี่ยคือ3เดือนก่อนจริงๆนะคะคุณผู้ชมยังไม่6นะคุณอุตตมะ สาวนายนท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่าที่พูดถึงว่าขยายไปเป็น6เดือนเนี่ยเป็นเพียงการตั้งกรอบเวลาในการเยียวยาเอาไว้เท่านั้นกรอบเนี่ยมันคือ6เดือน เพราะเรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 มันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ดังนั้นต้องวางแผนการบริหารจัดการล่วงหน้าให้มันยืดหยุ่นวางกรอบเอาไว้6เดือนแต่สรุปแล้วระยะแรกรัฐบาลจะช่วยก่อน3เดือน3เดือน 15,000 ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นถึงจะขยายระยะเวลาออกไปอีก และในทางกลับกันถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นสถานการณ์มันจบก่อนก็จะยุติการให้เงินเยียวยาอยู่ที่3เดือนอ้าวประเด็นนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของการที่คุณผู้ชมเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วงงๆว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นหรือบางท่าน พอเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วปรากฏว่าในสถานะเนี่ยพอกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเข้าไปแล้วมันขึ้นมาว่าเงินเข้าแล้วแต่ที่สุดมันไปเข้าบัญชีคนอื่นเนี่ยจะทำกันอย่างไรสรุปแล้วก็คือถ้าคุณผู้ชมอยู่ตามต่างจังหวัดไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมลงชื่อลงรายละเอียดเอาไว้เห็นว่าเดี๋ยวเขาจะประสานไปยังศูนย์ระบบช่วยเหลือคนไทยไม่ทิ้งกันของรัฐบาลในกรณีนี้ก็คือการโอนเงินช่วยเหลือไม่ตรงกับบัญชีผู้รับเงิน น่าจะมีหลายรายที่เดี๋ยวคงทยอยเข้าไปแจ้งทางศูนย์ดำรงธรรมตามจังหวัดต่างๆและ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ไม่ได้ลงทะเบียนแล้วเผอิญเงิน 5,000 มันเข้าไปในบัญชีของท่านเนี่ยถ้าท่านกดเงินไปใช้ทางภาครัฐเขาฝากมาบอกนะคะว่าอาจจะมีความผิดข้อหายักยอกทรัพย์นะ ถ้าระบบตรวจสอบได้ภายหลังอาจจะเข้าข่ายยักยอกทรัพย์อันนี้ก็ต้องเตือนกันเอาไว้นะคะส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร เงินเข้า เมื่อวานนี้ก็แห่แหนกันไปกดหลายจังหวัดหลายธนาคาร อุทัยธานีเห็นว่าเป็นคิวเลย สงขลาก็เช่นเดียวกัน บางท่านเนี่ยเช็คสถานะไม่เป็นโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เลยลองไปกดดู เห็นว่ามีทั้งสมหวังแล้วก็มีทั้งที่ผิดหวังนะคะ สงขลา คือบางท่านเนี่ยเข้าไปในสาขาบางท่านก็ยืนอยู่หน้าตู้ ATM เนี่ยค่ะ อ้าว